เอาหวกยายีโย่ไอ้ตองแต่เล็ก ซุยคนใจได้หกยายี คือโรงกวนไม้คนยิงนะกูเป็นยายีกูใจวิกของ มึงเป็นลิเก เออ ไอ้แกเป็นลิเกกูเป็นละ หาบังเองตอนเดียวกูเป็นแขกแดง ไหนลองเล่นที่ลิเกภาษาติดวันนี้ก็ลงช่อง YouTube แหล่นั่งเบิ้ลต้องแหล่ครบ โอ้ปีตายโอ่งแล้วเนี่ยกูมึงอยากเทียบเอง ซอยขี้เดือนแล้วเดี๋ยวหยุดเปรตอยู่นี่ อยากเก็บรุ่นตกได้รุ่นย่อยแล้ว ชมเมื่อรอยช่างกันนวลนางกะวง ไรเว้ย บังเออบังเออนางกะวงนวลน้องจะแต่งแต่ตัวยายี
งามแรงนะงามแรงแล้วน้องงามแรงละงามแรงแล้วน้องผู้เตรวมองละพี่ต้องพาไปพาไป เดี๋ยวพี่ต้องพาไป
หยิบแป้งมาทาและหยิบผ้ามาเช็ดแล้วนี่โอ้อย่าเช็ดเลย หยิบแป้งมาทาหยิบผ้ามาเช็ด เช็ดไม่เช็ดเจ้าเดินตูดเพิ่น
งามแรงละงามแรงแล้วน้องงามแรงน้องงามแรงแล้วน้องผู้เตรวมองดูพี่ต้องพาไปพาไป เดี๋ยวพี่ต้องพาไป
พอแต่งตัวเสร็จกะเจ้าออกนอกห้อง บังเออบังเออออกนอกห้องแลหน้านวลน้องนวลน้องยายี
งามแรงน้องงามแรงแล้วน้องงามแรงน้องงามแรงแล้วน้องผู้เตรวมองดูพี่ต้องพาไปพาไป ดูพี่ต้องพาไป
อาบังยืนมองแต่มองน้องยายี บังยืนมองน้องยายีจะพาอยู่อีไปลงเรือเฟอร์รี่
สายังละบังเบตาสายังละบังเบตาโอยอดกันลายาเบตาตายังตายัง ดูเบตาตายัง
คนจะลงเรือกะลาน้องลาผีละนี่ คนจะลงเรือลาน้องลาพี่ลาพี่น้องมู่ท้องไปก่อนเลยนะ
ลาเดียลาเดียตาน้องลาเดียลาลาเดียตาน้องผู้เตรมองดูพี่ต้องพาไปพาไป พี่ต้องพาไป
พ่อบอกน้องเกมบักเก่งเคยกินร้อยน้องนะ ขอบอกน้องเกมแกงเคยกินเลยดีไม่น้อยก็โคตรสักทุ่งใหญ่
ขอเดียละขอเดียละน้องขอเดียละขอเดียละน้องผู้เตรมองละพี่ต้องพาไปพาไป พี่ต้องพาไป
สูงมือยายีลงเรือเฟอร์รี่น้องนะ จูงมือยายีลงเรือเพื่อที่จะพาคนดีไปเที่ยวเกาะสมุย
สายังละบังเบตาสายังโดบังเบตา ยอดกัลยาเบตาสายังสายัง ว่าเบตาสายัง
ยายีจะไปกับอาบังนั่นแหละพี่เอ๋ย ยายีจะไปกับอาบัง แต่ห่วงเจ้าทั้งคนต่างหลังละน้องไปไม่ได้
ลาเทียกะลาเทียแต่น้อง
อย่าห่วงไว้ใคร
ลาเทีย
ห่วงพ่อห่วงแม่ไม่เปื้อ
ผู้เตรมองดูเบต้องพาไปพาไป เบต้องพาไป
ยกโคเสนาเพื่อนของอาบัง เสนาเสนาเพื่อนของอาบัง ใจบุตรเงียบหมดนั่น นี่เป็นพรื้ลูกคนไร ยกโกเตนาเพื่อนของอาบัง จะพารอยช่างไปลงเรือเฟอรี่อะเลลังเลลาลาลังอะเลลาเลลาลาลังอะลงเรือพลังอะเรือเรือเตอดีน้อยน้อยตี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 ตับตายตามมาวิ่งกันได้เว้ย จานเปรตครับ กินข้าวน้อยตกลงไปพึ่งวัดไป เมื่อใส่คิววิวทองแก้วหน้าต้องพึ่งวัด เราเดินตัดป่าไม้ดังที่ไม่ปรารถนา หันมาเรียกแกกับโทษช่องเพื่อนยาและบากหน้าเดินลัด ตรงไปวัดพระมุนี ตรงไปวัดพระมุนี พบแล้วแก มาทางนี้ก่อนจะพบกันแล้วมา พอถึงวัดป่าตามุนีตอนนี้นั่งกราบไหว้ สามนายบอกว่ามาจารย์เฮอตามต้นที่ เราไม่นึ่งพึ่งวัดป่าตามุนี เพราะเบี้ยตังเราไม่มี ตอนนี้จึงได้มา นี่แก้วนายกับพากายมาเคารพ มานอบนบกราบกรานท่านมุนี ข้าวปลาเบี้ยหมดอดเต็มที่ในหลวง เฮ้ย คุณลูกเลี้ยงก็ไม่ใช่ยัง ตั้งแต่ว่าไม่ไว้เล็กว่า ตอนไหนได้ ก็ไอ้ต้องโกรธและก้องป้มบันปับไปหนัง โตนายกับพากายนะมากราบกราน ท่านต้องการไหมมึงอาจารย์เอ๋ย จึงมา พากายมากราบกรานมาพบท่าน ณ ที่วัดวา โตไหว้ตามุนี ออกคนเตกี้ติดวอน นั่งหนูไป เรียกผมกับพลือออกกี้ติดวอน ยืมลงที่หลวง ไม่ติดลงพลือแล้ว นายแก้วนายโตครับ เอาเริ่มนกครับ มายัง ภันเต มายัง ภันเต มายัง ภันเต วิสุง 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 รักขณัตถายะ รักขณัตถายะ วิสุงรักขณัตถายะ ติสรเณ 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 นะ นะ นะก็ไม่หลุดเนี่ย ไม่ลบ ติดเปรตอยู่นั่น ตุ๊ด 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 ตกแล้ว ตกแล้ว ตุ๊ด ตกแล้ว ตกแล้ว ตุ๊ด เฮ้ย ตุ๊ด มายัง ภันเต ลบมาติงปลาแล้วเล่า เลียดแม่มโตได้ตึงดูดละกู มายัง ภันเต มายัง ภันเต มายัง ภันเต วิสุง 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 รักขณัตถายะ รักขณัตถายะ วิสุงรักขณัตถายะ ติสรเณ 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 ติด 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 แหน่งอยู่แล้ว ติด ขึ้นไม่รอดแล้ว ติด แม่กูลาก็ไม่ไปแล้ว ติด นี่ นี่ มายัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ อิ อิ มายัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสรเณ อิมินา ปุญญา โอ้ ไม่ใช่ นู่นกรวดน้ำ อิมินา ผิด หลบ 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 มายัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ พวกเรา เรามาชุมนุมตั้งกลุ่มใจรัก สมัคร สมัคร ไอ้ไรอะลูก เห็ดแม่มขึ้นสามัคคีชุมนุม <laughs> ได้ไหมลูก ได้แต่ว่าแล้วน้อง ว่าแล้ว อ้าว ถ้านายทองไม่ได้ฉันนี่นำ กับพ่อหลวงนำ กูนั่งหน้า เรียก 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 เรียกกับประยุทธ์ไปดิ <laughs> อ้าว คุณประวิตรทำไมจะเป็นหัวหน้าพรรคเหรอ ไอ้ไร อ้าว คุณทำไม เราชวนประธานสภา โอ้ ท่านชวน สุดยอดเลย ท่านชวน สนามบินเสร็จตอนไหนที่สั่ง <laughs> เฮ้ย ว้าว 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 เฮ้ย สำซีส่งผมไว้ทำมิวเลยเว้ย ร้อยเรื่องเราปีนี้อยู่ร้อย เฮ้ย คนหลักเลเลยเว้ย อันซุย ว้าว โอ้ย ยำสีชมพู อัดเบลสูงเบย เฮ้ย ยิ้มมั่ง ร่างยิ้มดิ ร่างยิ้มดิ ร่างยิ้ม ยิ้มอีแม่งไงต้อง เฮ้ย ไร แม่งปวดล่วงตีกูยิ้ม กูยิ้มมาได้กูเกี่ยวต่อม กูเที่ยงตาย เอ้ย แก้วนั่งนู้นตีกวนตาย โอ้ แม่งกูเกี่ยวต่อมมาว่ากูยิ้ม ไม่ได้ ไปแรกอะ ตอบมัน นั่งไปแต่ แม่งบอกใครๆ ไม่ใช่อัน บอกกับกู ประมิกู ตายแล้วเราเด็กตำรวจ กูตายอง แม่งยกอีตายอยู่กันลำโพง แม่งรัดวง รัดดวงโลแล้วกู ไอ้ด้วย อย่างละบ้าน หลังมีไง หลังเขาอะ พอเป็นนายจริงนี่แหละ ใช่แต่เพื่อน นายอันนะ ลูกสาว เต็มเศร้าจะยึดเลยปีนี้ ว่าตามนะ ได้อาจารย์ ให้ตู้ส่งลูกให้ดีน้องเออ กูคนไม่ความรู้นี่กูฟังเพลงนะเพียงมึงว่าพรื้น นายตู้นะ กูส่งลูกดีอยู่แล้ว แต่พอกูส่งลูกแล้วมึงอย่าแต่เลี้ยงเรายิงเข้าตู้เฮ้ย ออกนอกเส้นเสียเวลาแต่โยนอยู่แล้ว รู้ยัดแม่ได้แล้วเลย นี่หมายความว่าพ่อหลวงว่าไร โบเราว่าตาม อาจารย์ว่าไร โบเตอร์ว่าตามนะ ครับ มันตนว่าไรเราว่าตามหมด ว่าตามหมด ส่งลูกให้ดีตัว <coughs> มันเลยแกไอ้ตู้ส่งแล้ว เดี๋ยวถ้าลูกพ่อไม่เอาที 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 อันนั้นปันพรือขึ้นแล้ว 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 มันน่ะแกไอ้ตู้ส่งมาแล้ว เดี๋ยวถ้าฉันไม่ได้เริ่มที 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 ฮ่อ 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 อ๋อ มันบ้ากันหมดทั้งวัดแล้ว อาจารย์แล้ว อ๋อ มันบ้ากันหมดทั้งวัดแล้ว อาจารย์แล้ว อ๋อ มันบ้ากันหมดทั้งวัดแล้ว อาจารย์แล้ว อ๋อ มันบ้ากันหมดทั้งวัดแล้ว นี่จะแนว ไอ้แก้วมึงอย่าเร็วเร่งที่ กูไม่ทันนี่ กูบังเบลสิ อย่าเร็วเร่งที่ มันอีโต้กันมั่งแล้วแล้วนั้น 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 บ้ากันหมดจังหวัดแล้วจริงอะซะจันแล บ้ากันหมดจังหวัดแล้วจริงอะซะจันแล มันบ้ากันหมดจังหวัดแล้วจริงอะซะจันแล อ๋อ เดี๋ยวจะเนว ไอ้แก้วอย่าเร็วเร่งที่ กูบังเบลนี่ เบลอกันได้หมด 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 แม่งแบบนี้เคยเร่งได้เร่งเอากันเลย แม่งกูก็ไม่หลบเลย อูบังเบล กูโชกอูปะนึกวันหน้าอยู่ตานี้แหละ กูโชกอูปะนั้นแล้วมันจัดดีนี่ เนี่ยแหละพี่น้อง ศาสนาพุทธเราแต่คนไม่เข้าวัดเพราะไอ้คนพันนี้แต่มาโย มาเด้อกันหมด ยิ้มยี่แม่ม ยิ้มเจียงโป้งหมด เฮ้ เฮ้ เอาจริงแล้วนั้น เฮ้ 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 เอาจริงแล้วนั้น เฮ้ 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 เอาจริงแล้วนั้น เฮ้ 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 เอาจริงแล้วนั้น ชัดเอ้ย ชัดเอ้ย ชัด ชัด เฮ้ย ตายโหงกันแล้ว